เอ่ย เมื่อรัฐให้มีโรงเรียนไว้เขียนอ่าน เพื่อลูกหลานพัฒนา การศึกษา ท่านพระครูบรรพต ได้เมตตา ชาวประชารวมแรงใจ เกิดใหม่ ตรี จึงให้นามตามคีรี ว่าเขาย้อย ผู้คนคอยคำจุน นุนสากเออสิง ปีศูนย์สองส่องสว่างสร้างความดี ชนเปรมปรีสุขใจ ได้ที่เออเรียน เอ่ย นามเขาย้อยรุ่งเรืองสมความคิด นำดวงจิตเยาวชน ล้นคุณ ค่า หลวงพ่อเย็นเกื้อหนุน เสมอมา เปียมเมตตาแผ่ทวน ล้วนทักเออทอ สัญลักษณ์แขนคู่ชมพูเขียว เป็นหนึ่งเดียวศูนย์รวมใจ ให้เกิดเออก่อ ยืนหยัดอยู่คู่โรงเรียน ไม่รีรอ ชื่อขอวอเขาย้อยวิทย์ ติดตรึง ใจ
โรงเรียนเขาย้อยวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสิบ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หมู่ สาม ตำบลเขาย้อย อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี รหัสไปรษณีย์ เจ็ดหกหนึ่งสี่ศูนย์ โรงเรียนเขาย้อยวิทยา ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง โดยมีท่านพระครูโสภณพัชรธรรม เจ้าอาวาสวัดยางเขาย้อย เป็นองค์อุปถัมภ์ ตราประจำโรงเรียน อักษรย่อขอว อยู่ภายในโล่แห่งความมีชัย ด้านหลังเป็นรูปแคนไขว้ บ่งบอกถึงความรัก ความสามัคคี มีเสียงแคนเป็นเสียงสวรรค์ ด้านบนเป็นรูปคบเพลิง รัศมีแผ่กระจาย แสดงถึงความเจริญก้าวหน้า ความสงบสุข และความร่มเย็นเป็นสุขของสถาบัน คำขวัญโรงเรียน ประพฤติดี มีความรู้ สู้งาน สมานสามัคคี ปรัชญาโรงเรียน นิมิตตัง สาธุ รูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี สีประจำโรงเรียน ชมพูเขียว ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นยางนา อักษรย่อโรงเรียน ขอว วิสัยทัศน์ สถานศึกษามาตรฐานเป็นที่นิยม พันธกิจ หนึ่ง พัฒนาผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนให้สูงขึ้น สอง พัฒนาบุคลากรให้มีศักยภาพตามเกณฑ์มาตรฐานวิชาชีพ สาม สนับสนุนการใช้เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพและเกิดประสิทธิภาพ สี่ พัฒนาระบบบริหาร ประสานชุมชนให้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ปัจจุบัน โรงเรียนเขาย้อยวิทยา มีนักเรียนทั้งสิ้น เก้าร้อยหก คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา ห้าสิบสอง คน ความพร้อมในการจัดการศึกษา โรงเรียนเขาย้อยวิทยา มีห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ห้องคอมพิวเตอร์ อาคารฝึกงาน หอประชุม โรงอาหาร สนามกีฬา และอื่น ๆ มีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา โดยเฉพาะศูนย์วัฒนธรรมไทยทรงดำ ให้นักเรียนได้เรียนรู้วัฒนธรรม วิถีชีวิต ความเป็นอยู่ ของชาวไทยทรงดำ กิจกรรมที่สอดคล้องกับการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนเขาย้อยวิทยาจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมศักยภาพ และความสามารถของนักเรียนในทุกๆด้าน เช่น ด้านวิชาการ ฝึกซ้อมนักเรียนเข้าแข่งขันทักษะทางวิชาการกับหน่วยงานต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ด้านกีฬา ส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถทางด้านกีฬา เข้าร่วมแข่งขันกีฬากับหน่วยงานอื่นๆ มีสนามกีฬาหลากหลายประเภทให้นักเรียนได้ฝึกซ้อม และให้บริการแก่ประชาชน ด้านศิลปะ ฝึกซ้อมและส่งนักเรียนที่มีความสามารถทางด้านศิลปะ เข้าแข่งขันอย่างสม่ำเสมอ ทั้งในและต่างประเทศ จนได้รับรางวัลมากมาย ด้านดนตรี ส่งเสริมทั้งดนตรีพื้นบ้าน แคน ของไทยทรงดำ และดนตรีสากล โดยใช้ชื่อวงดนตรีว่า เค วาย Combo ด้านนาฏศิลป์ สืบทอดวัฒนธรรมไทยทรงดำ โดยเปิดสอนศิลปะการแสดงไทยทรงดำ และส่งนักเรียนเข้าร่วมงานกับหน่วยงานอื่นๆ เช่น พิธีเปิดกีฬา งานพระนครคีรีเมืองเพชร และงานอื่นๆ เป็นต้น
สาวเอ๋ยสาวทรงดำเจ้าสวยล้ำเกินคำเล่าครั้งนี้ได้เห็นเจ้าที่ต้องมองจ้องตะลึงขอมองให้เต็มตาสาวเจ้าอย่าทำบึ้งทำตึงรับรักพี่สักคำสาวอย่าคึงอย่าโกรธเลยน้อง
พี่เอ๋ยโอ้พี่จ๋าพอเห็นหน้าปอลูกยอ หน้าตาของพี่ก็หล่อแต่ยังท้อที่หัวใจเอ่ยปากฝากรักน้องถึงบ้านช่องเสียก่อนเป็นไร
บ้านน้องอยู่หนใดสาวจงได้บอกเถิดคนดี